สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับผม ก่อนไปเลือกตั้งต้องเตรียมตัวแบบใดครับผม ก่อนที่จะไปเลือกตั้งนะครับผม คุณต้องจำให้ได้ว่าคุณอยู่เขตไหน อยู่อำเภออะไร อยู่ตำบลอะไรนะครับผม แล้วก็ไปถึงปุ๊บ คุณไปดูก่อนนะครับ บัตรที่เป็น สส. จะไม่มีชื่อนะครับผม ต้องสังเกตดีๆ บัตรที่เป็น สส. จะไม่มีชื่อ แล้วบัตรที่เป็นเลือกพรรคนะครับผม เขามีชื่อพรรค แต่ว่าบัตร สส. บ่มีชื่อนะครับผม จำเบอร์ จำเสียงเพิ่นให้ได้นะครับผม แล้วก็ <coughs> เข้าไปข้างใน เพิ่นบ่ให้ออกมาข้างนอกนะครับ ต้องจำให้ได้ว่าเขตคุณมีใครลงสมัครเลือกตั้งบ้างนะครับผม ตัวนี้พ่อแม่พี่น้องก่อนเข้าไปในคูหา ต้องดูสิทธิ์ดูเบอร์ว่าตัวเองจะทำอะไรยังไงนะครับผม ก็คือจะกาใคร ก็เลือกไปตั้งแต่ก่อนเข้าคูหานะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องนำนะครับผม ถ้าผู้ใดเข้าไปให้เลือกให้เบิ่งก่อนจะค่อยกานะครับผม เพราะว่าผมเข้าไปเมื่อกี้นะครับ ผมลองเข้าไปแล้ว ต้องดูก่อนคุณอยู่เขตไหนนะครับ แล้วก็ สส. ชื่ออะไร เป็นเบอร์อะไร อย่างนี้ครับผม ก็คือเลือกนะครับ พรรคอ่ะเขามีชื่อพรรค แต่เข้าไปข้างในชื่อ สส. ไม่มีนะครับ ต้องจำก่อนเข้าเลือกตั้งนะครับผม ตัวนี้ให้พ่อพี่น้องนะครับ เตรียมตัวประมาณนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ